อบจ.สงขลานะครับก็ มีนโยบายในการที่จะส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีทุกศาสนาสนับสนุนเนี่ยงบประมาณให้กับทุกศาสนาใน การจัดงานประเพณีต่างๆ
ทีนี้ในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่เองครับท่านสาครครับ ปีนี้การจัดงานร่วมงานตรงนี้ครับมีความพิเศษยังไงบ้างบอกว่ามีการแจกส้มมงคลอะไรด้วยใช่ไหมครับ
เราต้องยอมรับว่า หาดใหญ่นั้นเราเจริญขึ้นมาด้วยคนไทยเชื้อสายจีนในเบื้องต้นนะครับมาตั้งหลักปักเมืองอยู่ที่นี่การวางแผนแปลงเมืองต่างๆเนี่ยเพราะนั้น บรรพบุรุษต่างๆเนี่ยคนหาดใหญ่ไม่เคยลืมคนไทยเชื้อสายจีนของเราในปีนี้ เราจะได้ มีเส้นทางมงคลแห่พระตามเส้นทางมงคล9วัดนะครับซึ่งวัดที่เราจะไปทั้งหมด5วัดตั้งแต่ มูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึ้งซึ่งท่านประธานนั่งอยู่ที่นี่นะครับแล้วไปถึงวัดถาวรวัดชื่อฉางวัดเลี่ยนหวากกแล้วก็ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ในระหว่างทางนั้นกิจกรรมที่เราจัดก็คือว่า เราได้แจกส้มมงคล นะครับ 2,000 ชุด นะครับ 2,000 ชุดในแต่ละวัดเนี่ยเราก็จะมีแผ่นทองคำเพื่อจับสลากนำโชคด้วยเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้มีความสนุกครื้นเครง ต่อไปนอกจากนั้นเราได้จัดกิจกรรม เชิดสิงโต2วัน2คืนในเมื่อวานก็วันนี้อีกวันนึงนะครับ
มูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึ้งเนี่ยคือกู้ภัยนะครับ สาธารณภัยทุกอย่างเนี่ยเรา ไปช่วยหมดนะครับแม้กระทั่งงูเข้าบ้านเราก็ต้องไปช่วยนะครับนี่คืองานประจำของมูลนิธินะครับแต่ประจำปีเนี่ยเราก็มีงานเนี่ยงานตรุษจีนเนี่ยเป็นงานยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จริงเสียงตึงเนี่ยจัดมา 64 ปีแล้วนะครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทางสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวได้ทำงานนี้ขึ้นมานะคะ ไลฟ์สไตล์นะคะ ในการที่จะถ่ายรูป นะคะถ่ายรูป หลายจุดนะคะที่เราทำอยู่ซองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะหูโจวยังเล็กกว่าเราอีกนะคะเพราะเราทำซองใหญ่มากเพื่อจะใส่เงินเยอะๆนะคะแล้วก็ให้ทุกครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะ
ครับอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะครับมาเที่ยวงานนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจให้กับประชาชนเป็นเทศกาลกินมงคลหมายความว่าที่นี่ทางสมาพันธ์เขาจัดร้านถึง80 ร้านเป็นร้านที่สะอาดมาจากพื้นที่ใกล้เคียงจะทานอะไรตรงไหน รอบๆเรา4-5 จังหวัดมีหมดเลยที่นี่ผมก็ไปเดินมาแล้วนะครับนอกจากนั้น ไหว้มงคลไหว้พระ9วัดเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่เรามาตั้งไว้ที่นี่แล้ว แล้วก็ เที่ยวมงคลเที่ยวตามพื้นที่ต่างๆนะครับเรามีความพร้อมว่าห้างศูนย์การค้าโรงแรมที่พักเราพร้อมหมดตอนนี้นะครับมีความสะอาดและปลอดภัยอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวด้วยนะครับในระยะ9วันนี้
隆咚锵锵，炮竹响连天。小妹过年好欢喜，换上新鞋穿新衣，从头到脚打扮好，上街去拜年。七个隆咚锵咚锵，上街去拜年。七个隆咚锵咚锵，上街去拜年。